ซี พี Meiji Tensai รุ่น เจ็ด E-Learning เปิดวาร์ปความรู้สู่ม หนึ่ง อย่างมั่นใจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสถานการณ์โควิด ระบบการศึกษาที่ไม่เหมือนเดิม คอร์สติวสดออนไลน์แบบ Interactive ครั้งแรกของโลกจึงเกิดขึ้น ด้วยการปรับรูปแบบสู่การเป็นการเรียนออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
ซี พี Meiji เองเนี่ยเรามีปณิธานหรือเรามีความเชื่อที่ว่านมดีเพิ่มคุณค่าชีวิตนะคะ เราตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มแล้วก็เติมคุณค่าให้กับชีวิตของทุกๆคนในสังคม เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้การเปลี่ยนแปลงเติมให้ความมั่นใจกับน้องๆได้อย่างเต็มร้อยนะคะ ก็เลยเกิดมาเป็นโครงการ ซี พี Meiji Tensai แคมป์ติวให้กับน้องๆที่เราจัดเป็นประจำทุกๆปี อย่างที่ทุกคนรู้ว่าปีนี้มีความพิเศษไม่เหมือนทุกๆปี ขอให้ทุกคนดีใจว่าเป็นครั้งแรกที่ ซี พี Meiji Tensai ได้จัดการเรียนแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น Interactive จากการที่เรื่องของสถานการณ์โควิด เราก็อยากที่จะปฏิบัติตามนโยบายของภาครัฐ ในเรื่องของการรักษาระยะห่าง แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของน้องๆทุกคนนะคะ เราปรับการเรียนจาก สอง วันเป็น สี่ วัน มีเนื้อหาวิชาที่เพิ่มมากขึ้น จะมีกิจกรรมให้กับน้องๆได้ร่วมสนุกตลอดทั้ง สี่ วันเลยนะคะ ในการเรียนทั้ง สี่ วันนี้เนี่ยจะต้องเป็นการเรียนที่ทุกๆคนได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ความสนุกกลับไปแน่นอน
โดย ซี พี Meiji Tensai รุ่น เจ็ด ได้การตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากทั้งผู้ปกครองและนักเรียนประถมศึกษาตอนปลายที่อยู่ทั่วประเทศทั้ง ห้าสิบแปด จังหวัดกว่า เก้าร้อย คนได้เรียนออนไลน์ไปพร้อมกัน และสามารถโต้ตอบกับคุณครูผู้สอนและครูผู้ช่วย โดยเนื้อหาการติวอัดแน่นไปด้วยความรู้ เทคนิคการทำข้อสอบเข้าม หนึ่ง แบบเจาะลึก โดย ห้า สุดยอดคุณครูติวเตอร์ชั้นนำระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์ โดยครูซุปเค
สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะเชิญชวนน้องๆคือความรู้ที่คุณครูทุกท่านให้เนี่ยคือจัดเต็มมาก สามารถไปใช้สอบเข้าม หนึ่ง นั้นอย่าลืมนะครับปีหน้านะครับพอเปิดรับสมัครปุ๊บรีบจองเป็นคนแรกเลยนะครับ
วิชาภาษาไทยโดยครูลิลลี่
โครงการ ซี พี Meiji Tensai ให้โอกาสเด็กที่อยู่ใกล้ไกลเนี่ยเขาได้เรียนหนังสือนะ ฉะนั้นเนี่ยคุณครูว่าอันเนี้ยโอกาสสำคัญที่เด็กๆควรจะรับไว้จาก ซี พี Meiji Tensai
วิชาภาษาอังกฤษโดยครูพี่กิฟต์
มาเชื่อเจ๊ดีของฟรีเขามีมาเจ็ดปีแล้วลูกทุกปีอ่ะวันแรกเปิดรับสมัครปุ๊บเต็มลูกอย่าพลาดนะรีบสมัครค่ะ
วิชาวิทยาศาสตร์โดยครูพี่บิ๊ก
สำหรับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็ได้รับความรู้เข้มข้นแน่นอนครับ นอกจากความรู้ที่พี่ๆติวเตอร์เตรียมมาแล้วยังได้มีของรางวัลแจกอีกเยอะแยะมากมายเพราะนั้นก็หวังว่าน้องๆจะเข้าร่วมกันเยอะๆในปีต่อๆไปนะครับ
วิชาสังคมศึกษาโดยอาจารย์ชัยลาภเพิ่มทวี
โครงการนี้เนี่ยน้องๆจะได้ความรู้เพิ่มเติมมีติวเตอร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงเนี่ยมาสรุปจับประเด็นเนื้อหาที่สำคัญสำคัญให้กับน้องๆ แล้วก็มีการถ่ายทอดเทคนิคต่างๆ ฉะนั้นการที่น้องๆได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเกิดประโยชน์จริงๆครับ
นอกจากจะได้รับความรู้ครบถ้วนแล้ว ซี พี Meiji Tensai รุ่น เจ็ด ได้สร้างแพลตฟอร์มการเรียนแบบออนไลน์ที่ไม่เหมือนใคร แบบ Interactive สื่อสารทั้งสองทาง
คำขวัญสระบุรีว่าไงช้าๆ
เนื้อนุ่มนมดี กะหรี่ปั๊บดัง คลังเครื่องหนัง วังรีสอร์ท ยอดน้ำตกครับ
ทำให้การเรียนมีประสิทธิภาพด้วยคณะครูผู้ช่วยทั้ง สามสิบสอง คน บรรยากาศการเรียนสนุกโดยการเล่นเกมตอบคำถาม พร้อมรับของรางวัลทันทีภายใน หนึ่ง ชั่วโมง การเรียนออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบบ ซี พี Meiji Tensai รุ่น เจ็ด e-learning จะเป็นโมเดลการศึกษาใหม่ที่จะได้รับการพัฒนาต่อไป เพื่อก้าวสู่การเรียนในยุค New Normal และช่วยสนับสนุนการเรียน การเตรียมความพร้อมของน้องๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่ออนาคตของเด็กไทยทุกคน ซี พี Meiji Tensai รุ่น เจ็ด e-learning เปิดวาร์ปความรู้มุ่งสู่ม หนึ่ง อย่างมั่นใจ พบกันใหม่ปีหน้ากับ ซี พี Meiji Tensai รุ่น แปด